สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับครูเอกนะครับ ในวิชาภาษาไทย ในชั่วโมงที่ สามสิบสี่ เรื่องคำบุพบท ชั่วโมงที่ สามสิบสี่ เรื่องคำบุพบท ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายของคำบุพบทกันก่อนนะครับ คำบุพบทเป็นคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำหรือประโยค เพื่อให้ได้ใจความต่อเนื่องหรือชัดเจน มักเขียนอยู่ข้างหน้า แสดงว่าต้องมีคำนะครับมาต่อท้ายเสมอ ต้องมีคำมาต่อท้ายเสมอนะครับ ฟังจากความหมายแล้วอาจจะงง เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง ห้าจุดหนึ่ง บุพบทบอกสถานที่ ตำแหน่ง มีคำว่า ใน บน ใต้ เหนือ หลัง ใกล้ ที่ ริม ข้าง คำเหล่านี้นะครับก็เป็นคำบุพบทบอกตำแหน่ง หรือสถานที่นะครับ จะต่อท้ายด้วยตำแหน่ง หรือสถานที่นะครับ เช่น ฉันอยู่ในบ้าน คำว่าในเป็นคำบุพบท บอกตำแหน่งว่าอยู่ในบ้าน หนังสืออยู่บนโซฟา คำว่าบนเป็นคำบุพบท ปากกาตกอยู่ใต้เตียง คำว่าใต้เป็นคำบุพบท น้องนอนอยู่ข้างตุ๊กตาหมี คำว่าข้าง เป็นคำบุพบท แมวนั่งอยู่ริมหน้าต่าง คำว่าริม เป็นคำบุพบท ชนิดต่อมานะครับ คำบุพบทบอกเวลา มีคำว่า แต่ ตั้งแต่ เมื่อ จนกระทั่ง ภายหลัง เช่น ฉันมาโรงเรียนแต่เช้า คำว่าแต่เป็นคำบุพบทบอกเวลาว่าแต่เช้า กล้วยตื่นนอนเมื่อตอนสาย คำว่าตอนเป็นคำบุพบท เพื่อบอกถึงเวลาว่าตอนสาย ฉันรอเธอจนกระทั่งเย็น คำว่าจนกระทั่ง เป็นคำบุพบท บอกเวลา บอกว่าจนกระทั่งเย็น คำบุพบทชนิดต่อมานะครับ ห้าจุดสาม บุพบทบอกความเป็นเจ้าของ จะมีคำว่าของ แห่ง ใน จะมีสามคำนะครับ คำว่าของ แห่ง ใน มาดูตัวอย่างประโยคนะครับ เช่น กระเป๋าใบนี้ของฉัน กระเป๋าใบนี้ของฉัน คำว่าของ เป็นคำบุพบทที่แสดงความเป็นเจ้าของ ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย คำว่าแห่งเป็นคำบุพบทแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือธนาคารของประเทศไทย ต่อมาคำว่าใน คำว่าในคำนี้จะใช้ในกรณีที่แสดงความเป็นบอกความเป็นเจ้าของนะครับ ใช้ในกรณีที่ใช้กับพระมหากษัตริย์นะครับ หรือคนบุคคลนะครับที่มียศถาบรรดาศักดิ์ชั้นสูงนะครับ อย่างเช่นประโยค รัชกาลที่สิบ คือพระราชโอรสพระองค์เดียวในรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ คือพระราชโอรสพระองค์เดียวในรัชกาลที่เก้า คำว่าในก็คือแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ต่อมา ห้าจุดสี่ บุพบทบอกเครื่องใช้ คำบุพบทบอกเครื่องใช้จะมีคำว่าโดย ด้วย กับ และอื่นๆอีกมากมาย ตัวอย่างเช่น ฉันเดินทางโดยรถส่วนตัว คำว่าโดยเป็นคำบุพบทนะครับ ต่อมา พื้นห้องน้ำทำด้วยกระเบื้อง คำว่าด้วยเป็นคำบุพบท ฉันนอนลงกับพื้น คำว่ากับ เป็นคำบุพบทนะครับ ชนิดต่อมานะครับ เป็นชนิดสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับ บุพบทบอกวัตถุประสงค์นะครับ จะมีคำว่าสำหรับ เพื่อ แก่ แด่ ต่อ เช่น ขนมชิ้นนี้สำหรับเธอ คำว่าสำหรับเป็นคำบุพบท พ่อทำงานหนักเพื่อเรา คำว่าเพื่อเป็นคำบุพบท ต่อมา ฉันมอบของขวัญแด่คุณย่า คำว่าแด่เป็นคำบุพบทนะครับ ต่อมา คุณย่าให้พรแก่ลูกหลาน คำว่าแก่เป็นคำบุพบท สังเกตคำว่าแด่กับคำว่าแก่นะครับ ถ้าใช้คำว่าแด่ก็คือผู้ที่มีอายุน้อยกว่านะครับ ให้ของกับผู้ที่มีอายุมากกว่า แต่คำว่าแก่ใช้กับผู้ที่มีอายุสูงกว่า ให้ของกับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า หรือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ด้วย ถ้าเกิดยศเยอะกว่าก็ต้องใช้คำว่าแด่ อ่า ถ้าจะให้ของกับคนที่ยศเยอะกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดให้ของกับคนที่ยศน้อยกว่า ใช้คำว่าแก่นั่นเอง ต่อไป ประโยคสุดท้ายนะครับ คะแนนสอบมีผลต่อนักเรียน คำว่าต่อเป็นคำบุพบท บอกวัตถุประสงค์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ บ๊ายบายทุกคน แล้วพบกันใหม่